สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามีกันที่สถานี Surat Thani เช่นเคยนะครับ ซึ่งในขณะนี้เป็นเวลาประมาณ สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ก็ตีสี่ห้าสิบนะครับผมที่สถานี Surat Thani โดยเวลานี้ก็จะเป็นเวลาของ ขบวน สามสิบเจ็ด นะครับขบวน หกเก้า อันนี้คืองดเดินอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวน สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกจะทำขบวนเข้าสู่สถานี Surat Thani นะครับ โดยขบวน สี่สิบห้า ก็ยังงดเดินเหมือนเดิมนะครับ ยังมีเดินเพียงแค่ขบวน สามสิบเจ็ด เพียงขบวนเดียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่า ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ฝั่งมาเลเซียนะครับ ในด่านปาดังเบซานั้นยังไม่ได้เปิดนะครับ เคยเป็นแค่ขบวน สามสิบเจ็ด ที่มีเดินเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ที่สถานี Surat Thani ครับ โดยก็มีขบวนรถที่ผ่านออกไปแล้วนะครับ เช่นขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลก ขบวน สามสิบเอ็ด ทักษิณารัฐกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ ก็ได้ออกไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นคิวของขบวน สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ที่ทำขบวนเข้าสู่สถานี Surat Thani ในลำดับถัดไปนะครับ โดย อันนี้จะเป็นชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ ทางฝั่งด้านทิศเหนือถ้าเราหันไปทางนี้นะครับ จะเป็นทางฝั่งของสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ แล้วถ้าหากว่าหันไปทางนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้ สถานีรถไฟเขาคูควายนะครับ เอ่อ มีขบวนรถจอดอยู่ในทางที่สองนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันดีกว่านะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาฝั่งชานชาลาทางที่สองแล้วนะครับ ก็มีขบวนรถจอดอยู่นะครับ ถ้าเป็นรถจากอัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสี่สามนะครับ นี่นะครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสี่สาม เป็นขบวนรถท้องถิ่น สี่สี่เจ็ด นะครับ จาก Surat Thani ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ ที่จะทำขบวนออกในตอนเช้า หกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ในย่านนะครับยังมีอัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็ จี เค หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์ห้านะครับ โดยรถจักรอัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสี่สามคันนี้นะครับ เป็นรถจักรที่ นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตั้งแต่ หมายเลขสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งจนถึง สี่หนึ่งห้าสี่ นะครับ โดยคันนี้เป็นหมายเลขสี่หนึ่งสี่สาม และที่เห็นตราสัญลักษณ์ห้ามล้อก็คือ แดงเหลืองจะสามารถใช้ได้ทั้งระบบลมอัดและลมดูดนะครับ ซึ่งระบบลมอัดนะครับคืออัดลมเข้าไปเพื่อให้ขบวนรถหยุดนะครับ แล้วก็ลมดูดคือดูดลมในท่อนะครับให้เป็นสุญญากาศ แล้วก็เพื่อให้ขบวนรถหยุดนั่นเอง ซึ่ง รถจักรอัลสตอมคันนี้นะครับมีสีคาดเป็นสีคาดขาวแดงก็แสดงเป็นเครื่อง Caterpillar นะครับ
ขบวนโดยสารโปรดทราบสำหรับขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่สามเจ็ด เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก
ว่าไหม
สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเลือกสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ Attention please, the coming train is the special train number thirty-seven from Bangkok to Sungai Kolok. Departure from Surat Thani at three forty A M. Passengers are for the train switch platform number one. Thank you.
ครับในขณะนี้ก็ได้มีการประกาศนะครับว่าอีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกจะทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาทางที่หนึ่งฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมขบวนสามสิบเจ็ดกันนะครับว่าวันนี้สามสิบเจ็ดนั้นได้รถจักรเป็นรถจักรอะไรทำขบวนและ รวมไปถึงว่ารถขบวนนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีรถพิเศษอะไรพ่วงมาไหมเดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ บรรยากาศฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับผม โดยในขณะนี้ รถด่วนพิเศษทักษิณสามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีทางที่หนึ่งครับ ริ้วขบวนนี้สุดยอดเลยนะครับ มีการจัดริ้วรถบนทนะครับรถนอนพัดลมชั้นที่สองไว้ด้านตอนหน้าด้วยครับ
ที่ สถานีสุราษฎร์ธานีที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอรถไฟที่มีความประสงค์ไปที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอให้แสดงความขบวนรถ
การจัดริ้วแบบนี้นะครับนึกถึง
และนำสิ่งของและสัมภาระของ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้ากรุงเทพยะลานะครับที่มีการพ่วงรถบนท
เพื่อที่ลง ที่สองประเภท
ด้านตอนหน้าเช่นเดียวกันนะครับ
และรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่สามเจ็ด
นี่นะครับรถบนทนะครับรถนอนพัดลมชั้นที่สองครับ
เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก
แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมีการพ่วง
สำหรับรถโดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รถบนท ครับ รถนอนพัดลม
แสดงสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ชั้นที่สองนะครับคันนี้จะเป็นรถพัดลม ซึ่งหายากมากนะครับที่ขบวนสามเจ็ดนั้นจะพ่วงรถนอนพัดลมครับ
สถานที่นั่งของขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ Train to
เราเป็นโอกาสดีนะครับที่ สามสิบเจ็ด ได้พ่วงรถนอนพัดลมนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางที่ผู้โดยสารได้เลือกใช้บริการกันนะครับโดยจะเป็นรถบนทหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่หรือว่ารถนอนพัดลมชั้นที่สอง
Surat Thani
หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่นั่นเองนะครับ
ออกจาก
เอาละครับนอกจาก
สถานีที่ Surat Thani
รถสองคันนั้นนะครับ ก็ยังมีคันนี้นะครับของดีเลยนะครับที่แอดมินตั้งใจมาถ่ายนะครับโดยจะเป็นรถบพหหมายเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้านะครับ ก็มีการทำสีสวยงามเลยนะครับ มีคาดสีเทาตรงนี้ ปกตินี้จะไม่มีนะครับ ปกติเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้มีการคาดสีเทานะครับ ลายผ้ามัดหมี่โคราช ซึ่งก็ได้มีการดัดแปลงใหม่นะครับ จาก โรงงานอุตรดิตถ์นะครับ
และผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวนี้ได้ทำเวลาแปดนาฬิกาสิบนาทีที่สามเจ็ด สถานีรถไฟรับจากประเทศไทย
เริ่มปล่อยสามเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปด้านหน้ารถจักรกันดีกว่าครับ
ถึงหกรุ่งโชะอวด พัทลุงเป็นสถานีถัดไปตามลำดับค่ะ สถานี Surat Thani ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทย
บรรยากาศฝนตกนะครับ
และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟไทยมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางอย่างมีความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ
โอ้ย หวิดสะใจมากครับ
และต้องขอบคุณสำหรับความตั้งใจและเตรียมตัวเป็นอย่างยิ่งขอบคุณค่ะ
เป็นหวิดคลุยเลยนะครับผม มาตรฐานของรถจากญี่ปุ่นนะครับผมนี่ วันนี้ที่ขบวนสามเจ็ดนะครับ ใช้เป็นรถจากฮิตาชิ หมายเลขสี่ห้าศูนย์สี่นะครับ เดี๋ยวเป็นรถมพหหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับ แล้วก็มีการพ่วงรถบนทนะครับ รถนอนพัดลมชั้นที่สองและรถมนทป รถนอนพัดรถนอนปรับอากาศนะครับชั้นที่สองคันนี้ครับผม พ่วงมาด้านหน้าเลยนะครับ เป็นการจัดริ้วที่แปลกตาดีนะครับทำให้นึกถึงเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า กรุงเทพยะลาเลยนะครับที่ยังงดเดินอยู่ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนนะครับออกจากสถานี Surat Thani ในสถานีทางที่หนึ่งนะครับ อ่าสามคันสุดท้ายครับสามคันสุดท้าย เอาคันสุดท้ายครับรถนอนชั้นหนึ่งครับ แหม บรรยากาศฝนตกยามเช้านะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกครับทำขบวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับผม โดย คลิปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชม ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกในวันที่มีการพ่วงรถบพหหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า รถบนทนะครับ รถนอนพัดลมชั้นที่สองแล้วก็ รถบนทปรถนอน ปรับอากาศนะครับชั้นที่สองมาในริ้วขบวนนั่นเองนะครับ แอดมินหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะชอบกันนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าแอดมินนั้นจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปที่สถานีไหนหรือขบวนอะไรให้ได้รับชมกันอีกครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ